ตั้งแต่แม่ทิ้งไปมีครอบครัวใหม่ จอยก็อาศัยอยู่กับพ่อเพียงสองคน แต่นับวันพ่อยิ่งมีอาการทางสมอง จนกระทั่งเสียสติ เพราะเสียใจและเกิดอาการเครียดที่แม่ของจอยขอแยกทาง ทุกเช้าก่อนไปโรงเรียน จอยจะต้องหาข้าวหาน้ำวางไว้ให้พ่อ แต่ก็ถูกขว้างปาทิ้งจนถ้วยชาม หม้อไหแตกกระจาย ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านก็ถูกทำลาย ทุบจนแตกเสียหาย จนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แม้กระทั่งจอยที่บางครั้งก็ถูกทำร้ายจนเนื้อตัวเขียวช้ำด้วยอาการทางประสาท แต่บางวันก็นั่งพูดคุยคนเดียวพร้อมเรียกหาลูก
ตอนนี้พ่อของหนูมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็แบบบางทีเขาก็เหมือนแบบเขาเพ้อไปเลยอะ แล้วก็ทุบทำลายข้าวของ อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมพ่อถึงเป็นอ่ะมีอาการแบบนี้คะ
เพราะว่าเหมือนเขาเครียดจัดอะค่ะ
เพราะ
ตั้งแต่แม่เขาทิ้งไปอะค่ะ
นานหรือยังห้าปีสี่ห้าปี
พ่อเขาเป็นมาตั้งหลายปีแล้วค่ะ ตั้งแต่หนูอยู่อนุบาล สอง แต่ว่าอาการเขาเพิ่งมาเริ่มหนักอะค่ะ
อืมตั้งแต่หนูเด็กๆนี่อาการเขาเป็นยังไง
ก็ตอนนั้นเขาก็เดินไม่ได้ปกติ อย่างเงี้ยค่ะ แบบไม่ค่อยนั่น
อืมเดิมนี่พ่อเขาเดินไม่ได้
เขา ตอนแรกเขาเดินได้ พอตอนหนูอยู่อนุบาล สอง เขาก็ผูกคอ เงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เขาก็เดินไม่ได้
แล้วหนูอยากจะพูดถึงพ่อหน่อยว่าอยากจะให้พ่อได้รับการช่วยเหลือยังไงบ้าง
ก็อยากค่ะ อยากให้แบบมีคนพาพ่อไปรักษา อยากให้พ่อหายอะค่ะ เพราะว่าถึงไม่หายก็ให้พ่อดีขึ้นบ้างก็ยังดีอะค่ะ
ก่อนหน้านี้ลุงจะเป็นคนพาพ่อของจอยไปพบหมอ แต่หลังจากถูกยิงจนขาไม่ดี จึงหมดคนพาไปรักษาต่อ อาการทางประสาทจึงขาดยาไปบำบัดรักษาจนอาการรุนแรงขึ้น ลำพังเด็กสาววัย สิบสี่ ปีที่กำลังอยู่ในวัยเรียน คงไม่สามารถหาเงินได้ พอหาเลี้ยงตัวเองและพ่อที่เสียสติหากไม่มีลุงและป้าคอยเจือจุนบ้าง คอยหุงหาข้าวปลาให้ทั้งสองพ่อลูกได้ฝากท้อง แต่ก็ใช่จะเหลือเฟือ ต่างคนก็หาเช้ากินค่ำ ซ้ำยังมีหลานสาวที่รอดชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่ออายุได้ห้าปี แต่ต้องพิการให้ต้องเลี้ยงดูอีกหนึ่งคน ทุกวันหยุดและช่วงปิดเทอม ลุงกับป้าจึงพาจอยออกไปรับจ้างขุดมัน หาเงินเป็นค่ากับข้าว
อาละวาดทุบข้าวทุบของ ทุบบ้าน เขาก็คอยเอาข้าวให้กิน ก่อนไปโรงเรียน เอาวางไว้ให้ แล้วเย็นกลับมาหุงให้ใหม่
แล้วรายได้อะค่ะในครอบครัวที่เอามาใช้กัน
รายได้ยังย่ำแย่เลย
บ้านอะไรเงี้ย
ไม่บ่อยครับ
มีอาการแบบกลัวคนไหมกลัวคนแปลกหน้าอะไรอย่างงี้
เขาไม่กลัว
ก็คือปกติ
ปกติ
คุยรู้เรื่องไหมคะบางครั้ง
บางครั้งก็คุยรู้เรื่อง
คุยกับลูก
ก็ลูกไม่คุยคุยคนเดียวเนี่ย
แม้วันนี้จอยต้องเผชิญโลกเพียงลำพัง ไร้ผู้เป็นแม่และเสาหลักของครอบครัวก็กลายเป็นคนเสียสติ แต่จอยก็เป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน ผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดี จนได้รับทุนการศึกษามาโดยตลอด ซึ่งวันนี้จอยกำลังเรียนจบชั้นม สาม แล้ว และคาดหวังจะได้ศึกษาต่อ แต่หากไม่มีทุนก็จะเรียนที่ศูนย์กศน.ใกล้บ้าน ซึ่งความฝันสูงสุดคืออยากเป็นครู จะได้มีเงินเดือนมากๆ เพื่อพาพ่อไปรักษา
สำหรับเด็กคนนี้เป็นเด็กที่ให้ความร่วมมือกับโรงเรียนทุกอย่าง เลิกเรียนมาก็กลับมา ทำหน้าที่ลูกเหมือนเดิม แล้วก็ทบทวนตำรับตำราทำให้เขาได้ เกรดเฉลี่ยสูงสุด ได้รับทุนผู้มีผลการเรียนยอดเยี่ยมของโรงเรียน เป็นคนที่เขียนหนังสือสวยนะครับอัจฉรา
สวย อืม
นะแล้วก็เป็นคนที่ดูแลน้องๆแทนได้ ถึงแม้พ่อจะเป็นอย่างนี้ แต่เขาก็ดูแลน้องๆมสองมหนึ่งปสี่ห้าหกให้เดินตามเขาก็คือเป็นเด็กดีนะครับ นี่คือบท ความ สามารถและก็ผลงานทางด้านการเรียนความประพฤติของเด็กคนนี้
ท้ายนี้ทางรายการสะท้อนชีวิตโดยบริษัท เค ซี ที วี นครสวรรค์ ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวสิทธิไกร เพื่อเป็นกำลังใจในการเดินหน้าสู้กับชีวิตต่อไป